ครับวันนี้พี่อำนาจก็พามาดู แปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ รามอินทราซอย5แยก15นะครับ ซึ่งราคาไม่แพงครับน่าซื้อเก็บไว้มากครับ เนี่ยครับ แปลงที่ดินครับตรงรั้วครับ บรรยากาศรอบๆก็ เป็นบ้านนะครับ มีบ้านอยู่อาศัยนะครับ นี่ครับ มีบ้านนะครับ ตรงข้ามกับรั้วนะครับ199 ตารางวาครับ การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ สามารถเข้ารามอินทราซอย 5 ได้ใกล้ห้างเซ็นทรัลรามอินทรา 19 21 23 ได้นะครับ หรือว่าเข้า พหลโยธิน ถนนเทพรักษ์ก็ได้นะครับ สนใจติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม หน้าที่ก็เป็นถนน คอนกรีตก็เหลืออีกประมาณ 20 เมตรก็ถึงนะครับ ถนนหน้าที่เป็นฐานะประโยชน์นะครับ กว้าง 6 เมตรนะครับ สนใจติดต่อพี่อำนาจได้นะครับผม ราคาไม่แรงนะครับ แปลงนี้ครับ น่าซื้อเก็บไว้ครับ